ท้าวเวสสุวรรณ ความลับแห่งขุมทรัพย์นวพรรณ เหนือยอดเขาที่หนาวเหน็บที่สุด มีผู้ปกครองความมั่งคั่งทั่วทั้งสากลโลก ท้าวเวสสุวรรณ เจ้าแห่งขุมทรัพย์ที่มนุษย์ต่างเฝ้าฝันถึง แต่จะมีใครรู้บ้างว่า ขุมทรัพย์นวพรรณนั้นมิได้ถูกปิดตายด้วยแม่กุญแจ หากแต่ถูกเปิดออกด้วยสัจจะ ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ทุกสิ่งที่ทรงคุณค่าถูกรวบรวมไว้ที่นี่ ขุมทรัพย์ทั้ง เก้า ประการที่ข้าดูแลมิใช่รางวัลสำหรับความโลภ แต่มันคือต้นทุนสำหรับผู้ที่มีปัญญาหาเลี้ยงโลก เจ้าเห็นสิ่งนี้ไหม มนุษย์ผู้ต่ำต้อยที่หัวใจสูงส่ง ความสัตย์ซื่อของเขากำลังสั่นสะเทือนถึงบัลลังก์ข้า เมื่อใจของเจ้าไร้ซึ่งความคดโกง ขุมทรัพย์นวพรรณจึงจะเริ่มเปิดเผยตัว นวพรรณไม่ใช่เพียงทองคำ แต่มันคือศีล สมาธิ ปัญญา และการให้ ทรัพย์ที่แท้จริงจะไหลไปสู่ผู้ที่รู้ค่าของการแบ่งปัน และรู้ทันความลวงตาของวัตถุ ข้ามองเห็นความมืดบอดที่ขับเคลื่อนด้วยความอยาก ยิ่งพวกเจ้าวิ่งหาขุมทรัพย์ด้วยความคดโกง มันจะยิ่งกลายเป็นเถ้าถ่านในมือของเจ้าเอง ในความสงบนิ่งนั้น ขุมทรัพย์ประการที่หนึ่งเริ่มงอกเงย ทรัพย์ในใจคือความมั่นคงที่ไม่มีโจรคนใดปล้นไปได้ และนั่นคือรากฐานของความมั่งคั่งที่ยั่งยืน กระบองของข้ามีไว้เพื่อฟาดฟันอสูรแห่งความโลภ ใครที่พยายามเอื้อมมือมาคว้าขุมทรัพย์โดยไร้ซึ่งคุณธรรม จะต้องเผชิญกับทัณฑ์ทรมานที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ขุมทรัพย์นวพรรณจะปรากฏในรูปของโอกาสสำหรับผู้ที่เคยให้โดยไม่หวังผล เมื่อถึงเวลาที่เจ้าตกต่ำข้าจะส่งบริวารไปในร่างของมนุษย์เพื่อค้ำจุนเจ้า รอยยิ้มของข้าคือความอิ่มเอมใจ เมื่อเห็นลูกหลานมนุษย์ใช้ทรัพย์เพื่อต่อยอดลมหายใจของผู้อื่น นั่นคือนาทีที่ขุมทรัพย์ที่แท้จริงได้ทำหน้าที่ของมัน จงจำไว้ ความลับของนวพรรณมิได้อยู่ที่การครอบครอง แต่อยู่ที่การเป็นผู้รักษาที่บริสุทธิ์ใจ เจ้าพร้อมหรือยังที่จะเป็นเจ้าของขุมทรัพย์ที่ไม่วันสูญสิ้นนี้